ผุไปตามกาลเวลานะคะ บ้านร้างกลางป่านะคะ ทางหน้าต่าง
สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับหรรษาบ้านนาชาแนลนะคะ
ทุกคนคะ เกิดอะไรขึ้นคะบ้านนี้ถึงปล่อยทิ้ง ร้างกลางป่า นะคะ มีโอ่งโบราณอยู่สองใบ ค่ะเราจะพาเข้าไป ชม โอ้โห สวัสดีค่ะไม่ใช่สองใบได้หลายใบด้วย ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ท่านผู้รักษาในพื้นที่นี้แล้วก็ ของบ้านด้วยนะคะขออนุญาตถ่ายคลิป ถ่าย วิดีโอหน่อยนะคะ ไปขึ้นคะ บ้านร้าง กลางป่านะคะ อยู่กลางป่านะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเที่ยวชมนะคะ ร้างมีข้าวของนะคะ เหมือนก็ เป็นบ้านร้างแต่ว่ามีคน เข้ามาวางของไว้หรือยังไงก็ ไม่ทราบนะคะแต่ที่แน่ๆคือบ้านร้างนะ ค่ะ ผุพังไปตามกาลเวลานะคะ นี่แหละชีวิตข้าวของชีวิตคน เป็นว่าอะไรก็ ไม่เที่ยงแท้นะคะล้วนแล้วแต่เป็น อนิจจัง สังขาร ไม่เที่ยงแท้ ขอโทษขออภัยนะคะขอรบกวน ถ่ายคลิปหน่อยนะคะ นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง ไปหมดเลยนะคะ ค่ะ ข้าวของ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ อาจจะเป็นคอไก่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ นี่ก็ บ่อน้ำนะคะ อ่า ก็คนไม่อยู่ก็จะ รกอย่างนี้แหละนะ โทษขออภัยนะคะขอถ่ายคลิปนะคะไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มารบกวนอะไรหรอกนะคะ ขอถ่ายคลิปค่ะ
ห่างจากถนน มาก็ไกล ใกล้อยู่ค่ะไกลอยู่นะคะ ก็ได้ยินเสียงรถอยู่แต่ก็ป่าขึ้นท่วมนะคะหญ้า ต้นไม้ขึ้นท่วมเลยนะคะ
ขึ้นได้ไหม โทษนะคะ ขอโทษนะคะ ปวกขึ้นได้นะคะ เหตุผลที่ล้างก็ไม่ทราบนะคะ น่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนี่จะน่าจะเป็นครัวนะคะ มันจะมีถังแก๊สถังอะไรด้วยนะ ครัวค่ะเป็นครัวของเขานะคะ ค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะ ไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือว่า นี่นะคะขอถ่ายคลิปนะ ไม่ว่ากันเนาะ ถ่ายคลิปนะคะ ส่วนนี้ก็ น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง บ่อเป็นอ่างเป็นฟาร์มเป็นอะไรนะ ก็ไม่ทราบค่ะเนาะ โทษนะคะ ขอโทษนะ ถ่ายคลิปนะคะ หลังค่ะหลุดไปหมดเลยค่ะ นะ ค่ะก็ไป ขอโทษนะคะ ขอโทษนะ โอ้แต่ก่อนนะเขาน่าจะเลี้ยงปลานะคะนี่ก็คือถัง ถังปลาค่ะถังออกซิเจนของเขานะคะ อันนั้นก็จะเป็นเครื่องจักรขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะ นี่ค่ะเครื่องจักร เครื่องจักรสูบน้ำอะไรของเขาน่ะนะคะ ข้างบนก็สังกะสี ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะ นี่ค่ะ ปลูกไปตามกาลเวลานะคะ บ้านร้างกลางป่านะคะ ก็ ผ่านมาเห็นนะคะก็เลยแวะเข้ามาโอ้ โอ้เหยียบอะไรเนี่ย โทษนะคะ โทษ นะคะ เป็นกำลังใจให้หรรษาบ้านนาเก้าด้วยนะคะทุกท่าน นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะขึ้นไปชมหน่อยนะ ค่ะ ขอขึ้นไปขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะทุกคน ขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะ มาถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ส่องกล้องเข้าทางหน้าต่าง นะคะ เสื้อผ้าอยู่ นะคะ โทษนะ โทษนะคะ ถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่านะ อืม นี่ค่ะ ข้างฟ้า ข้างฟ้านี่ค่ะ